นายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุล ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม เป็นประธานเปิดการประชุมในการหารือการพัฒนาระบบการให้บริการยาต้านไวรัสเอดส์สำหรับแรงงานข้ามชาติ ณ ห้องประชุมชั้น ห้า อาคารอำนวยการ องค์การเภสัชกรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา โดยในครั้งนี้องค์การเภสัชกรรมได้ให้การสนับสนุนจัดให้มีการประชุมหารือในกลุ่มผู้เกี่ยวข้อง ทั้งในส่วนภาครัฐ เช่นสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช กรมควบคุมโรค โรงพยาบาลรัฐที่ดูแลกลุ่มแรงงานข้ามชาติ ตลอดจนกลุ่ม เอ็น จี โอ หรือเครือข่ายผู้ติดเชื้อต่างๆ รวม สี่สิบหก ท่าน ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็น และจัดทำโครงการเสนอต่อคณะกรรมการองค์การเภสัชกรรม เพื่อให้การสนับสนุนยาต้านไวรัสเอดส์ต่อไป โดยก่อนหน้านี้องค์การเภสัชกรรมได้ให้การสนับสนุนยาต้านไวรัสเอดส์ให้แก่โรงพยาบาลตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ผ่านทางเครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ประเทศไทย เพื่อนำไปใช้ในกลุ่มแรงงานข้ามชาติ ซึ่งสิทธิประโยชน์ของบัตรสุขภาพไม่ครอบคลุมการรักษา และจากข้อมูลของผู้เกี่ยวข้องด้านเอดส์และแรงงานข้ามชาติพบว่าปัญหาขาดแคลนยาต้านไวรัสดังกล่าว เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลรัฐอีกหลายแห่ง โดยเฉพาะในพื้นที่ติดชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน และที่มีแรงงานข้ามชาติเข้ามาทำงานจำนวนมาก เช่นจังหวัดตาก จังหวัดสมุทรสาคร เป็นต้น จึงเป็นที่มาที่องค์การเภสัชกรรมจัดการประชุมในครั้งนี้ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ต่อการสนับสนุนยาอย่างเป็นระบบและถูกต้องเหมาะสม
ผมเพียงนำเรียนว่า ขั้นตอนของเราเนี่ยหลังจากวันนี้เรา ประชุมหารือกันนะครับจนได้ข้อสรุปว่าแนวทางที่จะรับการสนับสนุนเนี่ย เราจะ เราจะทำอย่างไรนะครับเราจะทำอะไรถึงจะรู้ว่าคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยมีใครบ้าง นะสมมตินะอาจจะไม่มีชื่อมีชื่อก็จำหน้าไม่ได้ถ่ายรูปแปะลายนิ้วมืออะไรก็ว่าไปนะอันนั้นคือ identify ตัวคนไข้เนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับก็ คราวที่แล้วผมอาจจะจำไม่ได้ชัดเจนนะครับถ้าเป็นคนไข้ที่ที่ถูกต้อง คือแรงงานที่ขึ้นขึ้นทะเบียนถูกต้องนะผมว่ากลุ่มนี้เราเรารับรองได้ก่อนใช้คำว่ารับรองได้ก่อนนะ รับรองได้ก่อนที่เราจะช่วยเหลือเขานะครับ นะถ้าพวกเรา ช่วยจัดการบริหารได้ดีชัดเจนนะครับประหยัดแล้วก็รอบคอบแล้วก็ตรงเป้าหมายและชัดเจนนะ ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ทุกระดับก็สนับสนุนผมเชื่ออย่างนั้นนะ
หากเราไม่ดูแลเนี่ยเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อเนี่ยก็จะเกิดมากขึ้นนะคะเพราะว่า หากว่าเขาไม่ได้รับการดูแลแล้วก็ การการที่เขาจะไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะในขณะที่ก็มีข้อมูลยืนยันทางการแพทย์ชัดเจนว่าการที่ผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยโรคเอดส์เนี่ยได้รับการดูแลตามมาตรฐานการรักษาที่องค์การอนามัยโลกบอกเนี่ยจะช่วยให้จำนวนไวรัสในกระแสเลือดเขาลดต่ำลงมากจนถึงขั้นที่เขาอาจจะไม่สามารถแพร่เชื้อไปถึงคนอื่นได้ที่เขาใช้คำว่า treatment as prevention นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีความสำคัญแล้วก็สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ายุทธศาสตร์การแก้ปัญหาเอดส์ของประเทศเราเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าเราจะลดการติดเชื้อรายใหม่ลงให้ได้สองในสามของผู้ติดเชื้อรายใหม่รวมทั้งจะลดอัตราการเสียชีวิตอันเนื่องมาจากเอดส์เนี่ยให้ได้ไปถึงเลขศูนย์เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ดูแลคนกลุ่มนี้เนี่ยประเทศไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นแน่นอนค่ะ ในเบื้องต้นนะคะต้องต้องบอกว่าขอบคุณอย่างสูงนะคะในฐานะที่เป็นตัวแทนขององค์กรพัฒนาเอกชนที่ทำงานทางด้านเอดส์ในประเทศไทยนะคะแล้วก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนของเครือข่ายผู้ติดเชื้อด้วยก็ได้เนี่ยนะคะเราต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการองค์การเภสัชคุณหมอวิทิตเนี่ยนะคะเป็นอย่างสูงว่าในเบื้องต้นที่ท่านเองก็เห็นด้วยในการที่จะเพิ่มการเข้าถึงการรักษากับกลุ่มประชากรเหล่านี้นะคะ แต่ว่าก็ คิดว่าเราก็ต้องมีการทำงานร่วมกันต่อในโดยเฉพาะเรื่องการทำให้เกิดระบบที่มีความมั่นใจเพราะว่านี่เป็นเรื่องที่จะทำให้ประเทศเนี่ยได้รับประโยชน์นะคะไม่ไม่ใช่เรื่องของประชากรแรงงานข้ามชาติได้ประโยชน์เพียงเท่านั้นนะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่องค์การเภสัชเองได้สนับสนุนการทำกิจกรรมเพื่อสังคมที่สำคัญนะคะ ยังไงก็ตามก็ยังยังยังอยากจะย้ำว่าขอบคุณองค์การเภสัชนะคะที่ทำให้เกิดโอกาสที่ดีๆกับคนที่ยังด้อยโอกาสในสังคมแล้วก็รวมทั้งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของพัฒนาการที่มีความก้าวหน้าของสังคมไทยในเรื่องของการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ
ด้วยความรับผิดชอบที่มีมากกว่าผู้ผลิตยา องค์การเภสัชกรรมจึงไม่หยุดนิ่งที่จะคิดค้นวิจัยพัฒนายา เพื่อดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยอย่างเข้าถึงและเท่าเทียม องค์การเภสัชกรรม รับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ